วันนี้ปิดสวิตช์ผักคะน้าครับท่านผู้ชม <laughs> นะปิดสวิตช์เรื่อยครับช่วงนี้มีปิดสวิตช์เรื่อยๆนะเดี๋ยวแอดมินจะลงคลิป อ่าปิดสวิตช์อ่าอันนั้นอันนี้ร้านนั้นร้านนี้เรื่อยๆฮะทยอยเอามาให้ดูครับนะเพราะว่านะอะไรครับเพราะว่า อ่าพ่อค้าแม่ค้าเขาได้รับความเดือดร้อนจริงๆแต่ว่าสื่อเขาไม่นำเสนอเลยนะครับสื่อเขาไม่เห็นเลยนะแอดมินเลยต้องเอามาลงให้เป็นสื่อทางหนึ่ง นะเนี่ยครับเนี่ยพ่อค้าเอาไปขายบอกขายยากมากช่วงนี้ นะขายยากมากผักคะน้า ภาคใต้ฝนก็ตกขายก็ยาก ถึงขั้นนั่งเซ็งนะฮะ พ่อค้าถึงขั้นนั่งเซ็งเนี่ย เออ นะ ดูสิครับผักมัน มันล้นตลาดอะนะหน้าหนาวด้วยช่วงเนี้ยผักมันเกิดเยอะช่วงนี้ผักมันเกิดเยอะ แล้วก็ขายไม่ได้ นะแล้วพอแล้วเผอิญไปบวกกับ เศรษฐกิจที่มันไม่ดีด้วยตอนเนี้ย มันก็เลยเกิดการเป็นลูกโซ่กันไปหมด นะคนซื้อก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมเพราะมันขายไม่ได้ นึกออกไหมเอาไปขายอาหารตามสั่งเนี่ยสมมติผักคะน้าเนี่ยจะเอาไปขายอาหารตามสั่งก็ขายไม่ได้ก็เลยไม่ซื้อ ใช่ไหม เออหรือจะเป็นร้านขายผักส่ง แผงลอยที่เอาผักไปขายต่อ ก็ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ก็เลยไม่ซื้อ ผักก็เลยยิ่งล้นยิ่งล้นยิ่งล้นพ่อค้าขายส่งผักก็ยิ่งเครียด ขายยิ่งพ่อค้าพ่อค้าขายส่งผักก็ยิ่งเครียดอ่าเกษตรกรก็ยิ่งเครียดก็ต้อง ผักเหลือบานก็ตัดไม่ได้ขายไม่ได้อีก นะ ผักเกษตรกรขายไม่ได้ ปุ๋ยก็ขายไม่ได้ <laughs> กระทบเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมอ่ะ เออมันไม่ใช่แค่ว่าพ่อค้าผักขายไม่ได้แล้วมันจบนะ มันกระทบต่อกันต่อกันพ่อค้าขายผักขายไม่ได้ก็ไม่มีเงินซื้อข้าวก็มีเงินซื้อข้าวนะร้านข้าวก็ขายไม่ได้อีกต่อไปอย่างเงี้ยนะครับมันมันโอ้โหเป็นวัฏจักรแบบ อย่างเงี้ย เออ นะดูกันนะครับนะปิดสวิตช์สามปอแล้วนึกดูสภาพถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ เออสี่ปีครับท่านผู้ชมอะนะพ่อค้าก็คงจะได้เอา แล้วแล้วผักนี่ขายไม่ได้ทำไงรู้ไหมฮะเอาไปทิ้งนะครับก็ไม่ใช่ว่าเอาไปกินเองนะ เออ เอาไปทิ้งนะ เอาไปทำลาย นะบางคนบอกเสียดายมากเลยเอาไปทำลาย นะแต่เขาจำเป็นต้องทำลายนะครับถ้าเขาไม่ทำลายมันก็เสียเสียเขาเรียกว่าเสียการตลาด บางคนบอกโอ๊ยไปทำลายทำไมเสียดายมาให้นี่จะเอาไปกินไม่ได้ครับเขาห้ามให้ใคร นะก็เหมือนก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ของโดนัทที่เขาขายกันนะในห้างอ่ะนึกออกไหม ถ้าขายไม่เหลือเขาก็เอาทิ้งนะ รู้เปล่า พวกโดนัทพวกซูชิพวกอะไรอ่ะ ในห้างอ่ะร้านซูชิอย่างเงี้ยถ้าเขาปั้นออกมาแล้วขายไม่หมดเนี่ยเอาทิ้งนะครับ ไม่ใช่ให้พนักงานเอาไปกินนะฮะ เอาทิ้งโดนัทขายเสร็จก็ต้องเอาทิ้งห้ามพนักงานกินมีกล้องวงจรปิดจับ นะ เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชมอ่ะเออมันเป็นอย่างนั้นนะบางคนจะไม่รู้เอ้ยขายไม่เหลือขายเหลือทำไมไม่เอาไปบริจาค บริจาคก็ไม่ได้ครับเขาห้าม นะ เออ นี่แหละนะปิดสวิตช์สามปอตอนนี้พ่อค้าผักคะน้าก็ปิดสวิตช์ตัวเองเรียบร้อยขายไม่ได้ นะ เออสื่อใหญ่ก็ไม่นำเสนอด้วยนะครับนะมีสื่อไหนนำเสนอบ้างบอกแอดมินหน่อยดิมีไหม ไม่มีเหรอฮะ นะเออขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้ไปไม่มีใครสนใจ นะครับอืมนะแอดมินก็ต้องเอามาช่วยนะนำเสนอก็ฝากกันช่วยแชร์ช่วยอะไรกันหน่อยก็ได้นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ